สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนักตกปลาและมิตรสหายสายธรรมชาติทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางไปอ่างเก็บน้ำแม่นาป้ากนะครับผม โอ้ย หลังจากบ่ได้ตกปลามานาน วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะครับ บรรยากาศอึมครึมนะครับ สำหรับอ่างเก็บน้ำแม่นาป้ากนี่ก็เป็นวันที่ 3 นะครับ ที่ได้เปิดทำการตกปลามานะครับ วันนี้ก็อยู่ระหว่างการเดินทางไปอ่างเก็บน้ำแม่นาป้าก ระยะเวลาจากที่อยู่ของผมก็ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ถึงอ่าง ตอนนี้เวลา 7 โมงนะครับ ป้ากนี้ โอเคครับ สำหรับอ่างเก็บน้ำแม่นาป้ากครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับผม ว่าตอนนี้บรรยากาศอ่างเป็นจะใดพ่องครับ นี่ ถึงอ่างเก็บน้ำแม่นาป้ากแล้วนะครับ ก็หันอ้ายเปิ้นตกอยู่คนนึ่งนะครับ ณ สันอ่างนะครับผม เป็นบรรยากาศช่วง 8 โมงตรงนะครับผม โอ้ แถวนี้น่าเล่นน่าดินมากเลยนะครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวยังไงเราไปหาหมายกันนะครับ ว่าจะลงตรงไหนดี คิดว่าจะลงตรงอ้ายเปิ้นตี้อยู่สันอ่างเหมือนกันนะครับ เพราะอย่างน้อยก็บ่ง่อมครับ มีคนคุย โอเคครับ ลุยกัน ครับ เดี๋ยวเราไปขนของขนอุปกรณ์ลงจากรถก่อนนะครับ นี่น่าจะลืมอะ ไม้เซ้งเนี่ย มีคนลืมสวิงไว้หมายตกปลาด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเจ้าของมาเราจะไถ่ตังค์กันนะครับผม นี่ ไว้ตรงนี้เผื่อเจ้ามันมา สำหรับระยะที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นระยะ 5-4 นะครับ อ้ายเปิ้นแนะนำว่าถ้าตกใกล้มันจะมีโอกาสติดโขเยอะครับ สำหรับเหยื่อที่ใช้ในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เหยื่อตกปลาเชฟแอนด์ฟิชนะครับ เหยื่อคู่กายสายหลิวนะครับ ผสมเหยื่อตอนแรกจะไม่คนนะครับ จะเน้นให้เหยื่อแตกตัวดี แค่นี้ นี่นะครับ จะไม่คนเหยื่อเลย แล้วก็จีบ ตกได้เลย โอ้ พอดีเลยนะครับ หลังจากใช้เสร็จก็ปิดซองนะครับ เก็บไว้ในที่ร่มแห้งนะครับ โอเค โยนเหยื่อค่อนข้างจะลำบากนะครับ ติดร่ม <laughs> ใส่เซฟหน่อย อย่าลืมใส่เซฟนะครับ เดี๋ยวจะได้จ่อมป๋าแปง เหยื่อน่าจะหมด สำหรับอ่างเก็บน้ำแม่นาป้ากนี่ก็ขึ้นชื่อว่าปลาเล็กเยอะเหมือนกันนะครับผม เป็นปลาแก้มช้ำแล้วก็ปลาตะเพียนปลาสร้อยนะครับ โห นอนเลย โอ้โห ไซส์นี้แล้วครับ ปลาตัวแรกนะครับ ไซส์นี้เลยนะครับ โอ้ เล็กมาก เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ประมาณ ครับ ตอนนี้ก็ได้ตกมา 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็แก้เกมไปนิดหน่อยนะครับ จากสาย 8 ปอนด์ตัวเบ็ดเบอร์ 1 ชินุเบอร์ 1 ก็กลายเป็น 0.5 แล้วก็สาย 6 ปอนด์นะครับผม เพราะปลาเล็กเยอะมากครับ เหยื่อไม่ตกถึงพื้นครับ โอเค เดี๋ยวไปตามลุ้นกันต่อนะครับ ว่าจะมีปูมีปลาให้ได้ชมก่อ โอเคครับ พี่น้องตกปลากันต่อครับ มันติดร่มครับ ตอนเที่ยง
มันมีทางเข้าทางอื่นไหมครับ
มันมีทางเข้าอยู่ทางหนึ่งครับ ฝั่งนู้นนะครับ
ปลาสร้อย โอ้โห ปลาสร้อยแน่เลย ยกมาครับ โอ้โห เลยข้อตั้งไม่รอดครับผม เป็นปลาอะไร ปลาสร้อยนะครับ รอบนี้ นี่ครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันจะมีปลาสร้อยนะครับ ลอยบนประมาณบริเวณบนผิวน้ำนะครับ เดี๋ยวจะลองลอยดูนะครับ ประมาณสัก 1 เมตรนะครับผม เดี๋ยวลองลอยปลาสร้อยดูนะครับ ว่าจะได้ผลไหม โอ้โห ปัด เต็มปากนะครับ ตัวแค่นี้นะครับ โดน นิลครับ กินเบา ใส่เรื่อยๆ ปลาทอดครับวันนี้ นี่คลื่นลมแรงครับ แล้วก็พายุฝนกำลังจะมาครับผม นี่ตั้งเค้า ตอนนี้ก็บ่าย 2 ครึ่งแล้วนะครับ แต่เรายังได้แต่ปลา ยังมีเวลาครับผม ยังมีเวลาหาปลาไซส์ โอ้ ปลานิล โอ้ ตอนนี้สันอ่างก็เหลือผมอยู่คนเดียวนะครับ นั่งตกหลิวนะครับ อ้ายข้างๆ ก็เก็บของกลับบ้านกันหมดแล้วครับ ขณะนี้เวลา 3 โมงนะครับผม ครับ โล่งเลยนะครับผม เหมาสันอ่างครับ ก็สำหรับอ่างแม่นาป้ากนะครับ ก็เป็นอ่างที่ตกชิงหลิวสนุกอ่างนึ่งนะครับ แต่ถ้าจะตกที่สันอ่างก็มันมีอุปสรรคคือการติดก้อนหินนะครับ ถ้านั่งจับโม่งหรือว่าได้โม่งดีมันก็จะติดน้อยหน่อยนะครับ แต่ถ้าได้โม่งที่แบบว่าก้อนหินเยอะมันก็จะลำบากเหมือนกันครับ ตอนนี้ผมหมดไปแล้วประมาณห้าหกขอนะครับผม แต่ก็ถือว่าหมายนี้ก็โอเคอยู่ครับผม ฟี่กันต่อไป ตอนนี้ปลาเล็กผมได้ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ เนี่ยเจอของดีแล้ว พอดีมีธุระนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องรีบกลับไปเคลียร์ วันพักผ่อนวันนี้ก็ได้อ่านทุ่นนะครับ อ่างแม่นาป้ากแห่งนี้นะครับ ก็เป็นอ่างตี้ตกชิงหลิวสนุกมากเลยนะครับ เพราะมีอาการทั้งวันเลยนะครับ มีปลาเล็กมาหื้อเล่นตลอดนะครับ แต่วันนี้ยังบ่เจอป๋าใหญ่นะครับ ครับ สำหรับวันนี้ถึงแม้จะได้แต่ปลาเล็กนะครับ แต่บรรยากาศที่อ่างแห่งนี้ดีมากนะครับ และก็ตกสนุกทั้งวันเลยครับ และสำหรับพี่น้องที่ชอบตกปลาแนวธรรมชาติแบบนี้นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามช่องชิงหลิวรีวิวหมายด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ นะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราไปดูปลากัน นี่นะครับ ปลาสำหรับวันนี้เป็นปลาทอดนะครับผม นี่ เป็นปลาสร้อยและปลานิลเล็กนะครับ เดี๋ยวจะให้คุณแม่เอาไปทอดกินที่บ้านนะครับผม พี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องชิงหลิวรีวิวหมายด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ